5 วัตถุมงคลที่ราคาจะพุ่งไปดูกันค่ะว่ามีรายการอะไรกันบ้าง อันดับที่ 1 เลยค่ะกำไลเหนือดวงยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว เปิดจอง 499 ตอนนี้พุ่งขึ้นไปเกือบ 3,000 แล้วค่ะ เสริมสิริมงคลได้ดีนักแลอันดับที่ 2 นะคะ เบี้ยแก้จน เบี้ยแก้โบราณที่อาจารย์ลิงเป็นคนจะทำจัดสร้างเองถูกต้องตามธรรมเนียบวัตถุมงคล ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,500 บาท แต่ตอนนี้นะคะ พุ่งไปแล้วเกือบ 3,000 ค่ะ อันดับที่ 3 กำไลเหล็กไหลรวยล้านล้าน ว้าว คือจะบอกเลยว่าหาของยากมากนะคะ พุ่งไปเนี่ยนะคะ เกือบ 3,000 จากราคาเปิดตัวเพียง 500 และอันดับที่ 4 ค่ะ แผ่นทองเหนือดวงนะคะ บอกเลยว่าโอ้โห ใส่ติดกับมือถือกระเป๋านะคะ เป็นสิริมงคลราคาเปิดตัวอยู่ที่ 259 แต่ตอนนี้นะคะพันอัพกันแล้วค่ะทุกคน และอันดับสุดท้ายคืออันดับที่ 5 ธนบัตรขวัญถุงถูกจัดทำในปีพ.ศ. 2564 และจะบอกว่าทั้ง 5 รายการนี้มีการจัดทำจัดสร้างจำนวนจำกัด จึงทำให้ราคาเนี่ยพุ่งแบบไม่ยั้ง ใครที่มี 1 ใน 5 วัตถุมงคลนี้แล้วบ้างมาคอมเมนต์มาแบ่งปัน
เรื่องราวดีๆที่ตัวเองได้เจอ แล้วอย่าลืมแบ่งปันเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้ศรัทธาท่านอื่นได้รับรู้ถึงบารมีของหลวงปู่